นมัสการครับปู
นมัสการครับปู
อ้าวเจริญบุญเจริญธรรมเป็นจังไดหมานบ่
ก็อยากสีมานอยู่ปู
อยากหมานอยู่ผู้หมานก็หมานอยู่บ่
ผู้หมานกับหมานอยู่
โอ
ขาอ่อน
้
บอกอะไรคำเดียวว่าขาอ่อนครับปู
ขาอ่อน โอ้ยจะอ่อนบอนแล้วปู่ไปตัดฮอดหญ้าพุ่นบัด
โอ้ ย
บ่มีผู้ตัดให้ดอกลูกหลานเอ้ยคันเฮาบ่เฮ็ดเอาบ่ทำเอามันบ่ได้ดอก
ครับ
เป็นไดงวดเบิ่งหั่นข้าวๆเป็นจังได
โอ้ ก็ไปนักทางอื่นเด้อปู
เออ
ลืมเรียกปูดิเดี๋ยวนี้
โอ้วิ่งนี่ ผิดแต่สามเนาะ
ครับ
หัวขึ้นหัวลงอีหลีตัวนี้ เป็นใดมีแนวทางว่าจังใดบัดนี้
ก็สิมาขอใหม่งวดวันที่16นี่แหล้ว
โอ้ ก็ให้ปู่ตั้งหลักก่อนแหน่ก็บ่เนาะ
บ่ให้ตั้งดอกสิซื้อรถนี่กลับไปนี่สิซื้อรถดิเดี๋ยวนี้
ตาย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 
โอ้ยเลขตัวงามๆกับบ่ออกนะปูมาออก42เลขก็ได้ออกตัวบ่งามมาเนี่ยโอ้โอ้โอ้
มันคนละจิต เฮาว่างามมันก็บ่ออกงาม เออ
กระปูบอกเนาะเบิ่งหนึงแหละ
2 3 6
เก็บแตกสามตัวพุ่นตั่วนั่น
สามตัวเกือบเข้า
เหยียบเข่า คันว่า4สั้นซะเลยก็สิไคก็สิได้ถูกโต๊ดอยู่เดะนี่เนาะ
แม่น
อันนี้ประขึ้นแต้มเดียว
ครับไปขึ้นเป็นบ่ถึกโตนะปูเนาะ
โอ้ยจะเป็นบ้าเขียนเนาะลูกเต้าเล่าหลานก็ได้เนาะเอาตายตายตายแต้มเดียวตัวลูกหลานนี่เนาะ
ครับ
ครับ
เออ2 4บ่ เอางวดนี้ก็มาแล้วบัดนั่งคิดนั่งอ่าน เอา นั่งออกปุ๊บได้ปั๊บ
เอา
อืม
เดี๋ยวให้เพิ่นเขียนก่อน
เอาลอก
เขียนโตใหญ่ๆให้ FC เห็น เบิ่ง DNA เข้าไปก่อน มาสัมภาษณ์เบิ่งหนึงปูบอกกันบ่ออกงวดนี้บ่กินข้าวว่าซั่น บ่ฉันข้าว
บ่สันเข่าแล้วมัน
บ่สันข้าว
ฮะ
แต่ว่ามันเข่าอยู่เด้ล่ะ
เออ
แต่ว่าลูกหลานสิได้บ่
บ่ฉันข้าวเดือนหนึงว่าซั่นปูว่า โอ้แสดงว่าภูมิวัดภูมิว่าเทวดาเห็นว่า ห่วยแม่นบ่สิบ่ให้ปูฉันข้าวเลยให้ข้าว
ผู้มาผู้ว่าเนี่ยเฮ็ดให้สร้างอีหลีต้น
2442 โลด แม่น
อย่างละแต้มเนาะ อย่างละแต้ม2 3 6 2 4 7เบ้อบ้านเมืองเอ้ยบ้านเบิ่งซอยกัน
ขั้นเป็นตึกซีซั่นนี่ โป๊ะเชะเลยปู ดันเป็นตึกสามสั้น
ปู่ก็ยังบอกอยู่หัวขึ้นหัวลงมันสิแต้มเดียวซื้อขึ้นซื้อลงเอานิสัยเป็นจั่งซั้นยามใดยามนั้นล่ะ เอามื้อนี้ปู่ก็สิให้โชค ให้อีก ลูกหลานมา ก็สิให้ตัว ติดตาม หัวหน้าใหญ่ไปไสคือส่งมิตรแท้หัวหน้าใหญ่นี่
หัวหน้าใหญ่ปากเป็นกลางครับเรียกว่าถือปากเป็นกลางไปหาใบเป้าไปย่างเมียมาแรง
เตี้ย หาใบเป้าเอามันพอมีอยู่ตัวใบเป้า
มีบ่ปู ใบเป้าใบหนาดพอหาได้บ่
โอ้ยมันก็สิยากอยู่แล้วอยู่วัดเฮานี่มีตั้งแต่สมุนไพรแนวอื่น เห็นอยู่ไสบ่ใบเป้าก็ได้ อันยามเฮาสิบ่เอามันบัดเห็นอยู่ดอก คันยามเฮาสิเอามันบ่มี
แข้งก้อนไก่บักม่วง
สันตัว
มาทายอยู่แต่ว่าหังบ่ได้ซื้อ
โอ้ยลูกหลานก็ไปเว้าแต่แนวอื่นเนาะ
แข้งค้อนไก่บักม่วงเนาะ
บ่ความปู่เนาะ คันว่าฟังความปู่นี่โธ่ ปู่บ่ได้เป็นอีหยังดอกปู่เป็นพญาแห้งตัว <laughs> ปู่เป็นพญาแห้ง
คือวางซั่น คือเห็นสั่นบ่อาบน้ำจักเที่ยบ่ปู
ฮะ
พญาแห้งแนวใดเด่น
พญาแห้งหัวมันแห้งแนวนั้น
แห้งแนวใดจัง
โอ้ยเขาพญานาคเขาพญาแห้งตัวบัด
โอ้ โอ้ยยังว่า
เขาพญานาคเขาพญาแห้งตัวบัด
เดี๋ยวได้บัดนี้สิให้ปู่อธิบายให้ฟัง
ใส่ละเลขไม่ปูน่ะ
เห็นเด้
ใส่น่ะ
เอาตัวเก่าออกเนาะเอา
เอาเก้า
เอาเจ้าเอานายมาให้ปูอธิบายสู่ฟัง เอ้าเลขว่านี่คือเป็นตาฮักแท้ คือปู
โอ้ยเป็นตาฮักตัว
เลขว่านี่คือเป็นตาฮักแต่มีเท่านี้นึงบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ้ยคันมีหน่อยตัวปานนี้แม่นเพชรปูเพชรลงไฟบ่เนาะบาดนี่
โอ้ย โอ้ยแม่นแทบ บ่พาแรงมันเปี้ยงเลยเฮาโป๊ะบาทเดียวโลด
แม่นบ่ เอาเขียนให้สามตัวแตกตึงเลย
ยาคือปู่บัดนี้เอาวังหันปู่ก็ยังว่าแล้ว
โอ้โต
บัดนี้ปู่ตั้งจิตตั้งใจแล้วสร้างอย่างเดียวบ้านลูกหลานเฮา
สร้างปูสร้าง
สร้างอย่างเดียวบ่ได้สร้างอย่างเดียว ลักษณะของดอกไม้สวรรค์เฮานี่ ปู่ภาวนาคักแล้ว ปู่ภาวนาคักแล้ว สงสัยแนวใดถามมา
สงสัยนั่นแหละปู่
บ่สงสัยแนวใดดอกปู
ที่ไปที่มาของบุญเฮาเป็นจั่งใด
มาได้เร็วแท้เลขสามตัวไหม ก็ได้เร็วแท้เลขสามตัวน่ะ
ว้าย ปู่ว่านี่ มันออกปุ๊บปู่ให้ปั๊บโลดแต่ใด
อืม
จะได้หรือบ่ได้ก็แล้วแต่บุญของเฮาลูกหลาน คือว่า ปล่อยมานั่งรุ่นดอกก็ได้นะฮะทั้งเที่ย จุดธูปจุดเทียนนะปู่ย่าเอ้ยหูทิพตาทิพย์ด้วยว่าซั่นคิดพ้อเขียนเอาเลยปู่น่ะ
ครับ
อย่าว่านึงนี่
มันขาดสิได้ก็บ่ยากกันบ่บัวตั
ว่าคิดพ้อเขียนเอาโลด
ดหญ้าอยู่หั่นก็ได้เลยเนาะ
ตัดหญ้าได้โลด แต่ว่าสิได้บ่บัดบุญเฮา มันออกวันที่ใดเหรอวันที่16เตี่ย
16 พฤษภาคม
ที่ 16โอ้เลขสวยตัวนี้งามปานยัง เทวดาบ่กันแกล้งอีกละมึงโลดบานนี่เนาะ
ครับ
ครับ
เอาเม็ดเดียว
ครับ
2 เม็ด
บนนี่743
บนนี่743
กับ753บ่ปู
แมน
อืม
ตัว743
ครับ
เน้น753
อืม
3773สองคู่นี่
ครับ
มั่นใจ ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เอาแต้มไว้คือเก่าละ
ครับ
มันนิสัยมันจะไปขึ้นแต้มลงแต้มนี่เอาไว้คือเก่า มันมาแบบนี้
ตัวยั่งเป็น7กับ3มันบ่ปูเดี๋ยวเบิ่งหั่น
ฮะ
ตัวที่มันยั่งเป็น7กับ3เนาะ
เก็บกับ3
ตัวยั่งอยู่หั่นตัวขึ้นตัวลงหั่นเป็น4
มันมา
4กับ 5
ตัวขึ้นตัวลงกันไว้ให้
ครับ
นี่ก็กันไว้ให้ อันนี้กันไว้ให้ แต่ว่า มันควรจะมาตัวไหนปูสองตัวนี่สวยเนี่ย6ประตูล่างไม่เท่านี้ มันสิมาอีกบ่10โคโลนี่ เขาว่าบ่ออกใส่กัน เขาว่าเด้
ครับ
เอาว่าแต่ว่าปู่อย่าว่านำเขาเด้อ
แต่ว่าลูกหลานเอาแยกออก
ครับ
แต่ว่ามันมาจังซี่ มาจังซี่
เลขรางปูให้มาแค่สามหางหนึ่ง ถูกต้องปะ
ไส ฮะ
เลขรางปูให้มาสามหางนี่นี่
แมนสามหางเด่น70
ครับ
แต่ว่าในตำรามันมา เก้ามันมา0110
ครับ
ในตำราเด่นมันมามันเลี่ยงมาเลี่ยงมาเลี่ยงมา
อืม
อัน0ฮอด9นี่นะ0ฮอด9เนี่ย พยายามบ่ให้ลูกหลาน จนนะ แต่ว่าก็จนใจเด้อล่ะปู่ก็ได้เนาะ
อืม
บ่มีเปลี่ยนแปลง
เลขล่างนี่
บ่มีเปลี่ยนแปลง โค้งสุดท้ายก็สร้างบ่โค้งสุดท้ายก็สร้าง
ครับ
แล้วแต่ลูกหลานสิมา มาแบบว่ายังคือเก่าบ่เลข แต่ว่าปู่ให้ไปเลยคือบ่สับสนบ่ต้องสับสน เอาจังซั่นตัว
เอาจั่งซี้ล่ะปู่
แต่ว่ามามื้อนี้มันค่ำหลายมันส่งบ่เห่า
อืม
หาวจังไดเดี๋ยวนี้ยังซ้ำเลขอยู่บ่ทันเซาอยู่เดี๋ยวนี้ที่
ซ้ำเลข บอกปู่บอกแล้ว24นี่คือบ่เอา
มะนาว
จังว่าก็ยังว่าแกงค่อนขามบักม่วงก็ยังว่า
60เนี่ยปู่บอกว่า60เนี่ย
ครับ
60ล่างเนี่ยหัวขึ้นหัวลงเนี่ย60เนี่ยเอาหัวขึ้นตัวเดียวกันเอาหัวขึ้นหัวลง
ครับ
เอาหัวขึ้นหัวลงปู่ก็บอกได้ได้แล้วเอาหัวขึ้นหัวลงได้ได ก็ใส่เขียนลายตัวก็นี่ก็ปัญญาธรรมมี เนี่ยก็วงกลมให้พร้อมเรียบร้อยนี่อันนี้เขาบ่ขายดอกเนี่ยอันผีบ้าเนี่ย เขาบ่ขาย60เนี่ยปู่บอกแล้ว60เอาหัวขึ้นหัวลง ก็บอกแล้วเนี่ย
ให้ว่าขันมาวิเคราะห์กันแล้วนี่ปู่ก็เว้าอีหลีล่ะมื้อนั้นให้ว่าถึงทั้งหมดทั้งล่างจน
อัน ว่าสไตล์ของปู่ปู่ก็บอกอยู่แล้ว
ครับ
ปู่ก็บอกอยู่แล้ว2 2 2 3 4 2 6 2 3 6
อืม
ปู่ก็บอกแล้วมันก็เข้าอยู่ผิดแต้มเดียวแต่ว่าล่างเนี่ยปู่ยังบอกว่า9กับ6ตัวเดียวกัน ปู่ก็วงกลมไว้แล้ว92เพิ่นสิมา ผีข้าเจ้านะ ปู่เฮ็ดผีครูบาอาจารย์นี่ มันต้องมาคาดหนึ่ง
ผีกหมายถึงหลีกนะครับผีกเนี่ย
หมายถึงลบ
หมายถึงหลบหลีกผีก
อ่า
มันน่าจะถูกเด้ลูกหลานมันน่าจะได้สร้างอยู่เด้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้บ่แม่นเขียนใหม่ อันนี้มาจังซี่บัดนี้
ตัวนี้ก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่น
ให้ว่าเดี๋ยว เวลาอีกจัก5-6มื้อพุ่นเราก็สิมาฟังกะเทียปู่ฝันดีกะเทียมีการเปลี่ยนแปลงจังได
ก็ค่อยโทรหาปู่เอาหมายเลขโทรมาบางที ปู่อาจจะไปเข้ากรรมจักหน่อยโทรหาเอา
ครับ
บางทีจะ ปู่อาจจะอยู่แถวนี้ล่ะอาจจะอยู่ไสก็ช่างแต่ว่าให้โทรหาเอา
ครับ
บางทีปู่จะไปเฮ็ด กุฏน้อยอยู่ในป่าทางใดพอได้บังฝนก็สิทรมานเจ้าของซะก่อน
แม่นอีหลีอยู่
เข้ากรรม
บางเที่ยมาหาปูน่ะ
ฮะ
ฮ้องหาปูอยู่มื้อนั้นมาน่ะบ่เห็นปู
ปู่ก็อยู่ในหั่นล่ะอยู่ในหั่นล่ะ
แม่นอยู่บ่
แม่น
ย่างเข้าไปเบิ่งคือบ่เห็นเอา
บ่เห็นจั่งใดนอนกลนทวนๆอยู่ในหั่นล่ะ
บ่
บัดเสียงบัดรถออกมาแต่เห็นแต่รถวื้อๆออกไปโอ้ยบาดนี้เห็นแต่ห้อย
โอ้ยหาบ่เห็นว่าห้วย เกือบก็คืออยู่นี่อิหยังก็คืออยู่นี่คือบ่เห็นปู่ว่าซั่นดอก
เห็นแต่ห้อยออกพุ่นเห็น
อืม
บ่ไม่เห็นเห็นดากอยู่เลยแหมไปแล้วบาดนี้ว่าซั่น
เจนขนลุกเนาะมื้อนั้นผมนึกว่าปูหายตัวได้
โอ
ตอ้นแรกนะ
ย
อืม
เอาประวัติศาสตร์พระยุดอนป่ากล้วยนี่ ที่เอาผ้าขึ้นเอาขึ้นจากดินนี่เอาขึ้นจากนี่ เขาก็ว่าปู่หายตัวได้นั่งอยู่เพียเขาหายตัวได้พุ่นก็จะได้ว่าให้โยมว่าหมู่เจ้าเป็นบ้าติว่าซั่น โอ้ยปู่ย่างไปพุ่นน่ะพอผมย่างไปพุ่นบ่เห็นบ่ปู่มาเดี๋ยวมาปู่มานั่งอยู่พี่ว่าซั่นบ่ใส่บ่คลุมผ้าว่าซั่นว่า
อืม
บ้านโยมบ้านข้านี่แต่กี้ว่าเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ปู่อยู่นี่พาปู่ไปบาทอำเภอเพ็ญเดี๋ยวนี้ยังบ่ตาย ปู่ว่าได้ขึ้นสามล้อทั้งนั้นไปฮอดอำเภอเพ็ญ
อืม
ไปฮอดเพ็ญขี่เห็นปู่ขี่ไปอ่อนต้อนอ่อนต้อนอ่อนต้อนอยู่
ครับ
เอาเรื่องจริงผ้าจอเด้เนี่ย
ครับครับ
ป่านนี้ตะกุดหลังเก่าอยู่พุ่นกุดหลังไม้แบบนั้นแหละเนี่ยแต่มันมุ่งหญ้าเนี่ย ฝนตกลิ้นจักหน่อยขี่รถไปพุ่นน่ะเธอเลยปูมันได้ขึ้น ขึ้นพุ่นน่ะพ่นได้ฮอดพุ่นน่ะบ้านปูไปเจ้าสิไปไสมันปูนำไปฮอดโนนเทอเลอ โนนทอล้อพุ่นน่ะ โนนทอล้อพุ่นน่ะหม้องพุ่นน่ะประมาณย่างไปประมาณ 4-5 กิโลปูย่างจากวัด เห็นแต่ทีรี่ที่ขี่สามล้อกลับมา
อืม
เพิ่นว่าเอ้ากลับจังได้ปูบ่ได้ขึ้นขี่น่ะปูว่าเนี่ยโอ้ยผมเห็นปูขึ้นขี่แล้ว
อืม
ปูว่าหลังว่าใครเห็นปูนั่งเทะเลอเทะเลออยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าบาทกับสามล้อเนี่ยตั้งอยู่ดากรถนี่ครับโทรศัพท์ อยู่บาทบ่คว่ำบ่ล้ม จนเพิ่นกลับมายังตั้งคือเก่าอยู่โทรศัพท์ โทรศัพท์กับบาทแทนที่บาทมันจะเต้นมาบ่ยังคือเก่า อันนี้เว้าสู่ฟัง
ครับ
เว้าสู่ฟัง ไปสอบถามเราก็ได้พ่อใหญ่ปัน ซื้อเรา เอาอยู่ดีไม่แห้งความสุขความเจริญ เม็ดเดียว ตัวตรง ตัวตรงรอดแต่ว่ากลับเนี่ยเด้อลูกหลานเด้อ
ครับผม ครับผม
เอา
วันนี้
โอ้ยออกเดี๋ยวนี้ก็มาเดี๋ยวนี้เนาะปู่ก็ตั้งหลักบ่ทัน
ครับผม มาตัวอยากได้ไปเอา
โอ
นั่น้ไว้ก่อนเนาะเอาไปเสี่ยงมาแล้งเลยดิปู่ อืม
เอาไปลองเบิ่ง ใส่ พิจารณาญาณเบิ่งเด้อ
ครับผม
ความสุขความเจริญให้ลูกหลานบ้างมีสีสุขผู้ติดตามผู้มักวิ่งมักหยังปู่ก็ให้ไปแล้ว
ครับ
ให้แล้วแต่บุญลูกหลาน คือปู่เคยบอกแล้วว่าการจะสร้างเนี่ยให้เฮาสร้างด้วยบุญ สร้างด้วยจิตสร้างด้วยใจ
ครับ
การสร้างบุญเนี่ยบ่สร้างบุญเนี่ยบ่แม่นสิสร้างด้วยว่าเจ้าของมักย่องเจ้าของนี่ นะครับมันอยู่ที่ใจเฮาคนเฮานี่หาตะร่ำตะรวยดอกถ้าเฮาจะสร้างเล็กๆน้อยๆก็สร้างได้แต่ขอให้เรามีก่อนมีอะไรมีน้ำใจ มีสัมพันธ์ไมตรีที่ดีนั่นแหละคนเฮาบ่แม่นว่าธรรมดาวิ่งตัวใดปู่ ผมโทรมาบอกปุ๊บปู่ก็บอกวิ่งตัวนี้ตัวนั้นก็ถูกแต่ว่าถือแล้วก็มิดจัด ก็แต่ฝากลูกหลานไว้เด้อ
ครับผม
มันสร้างบ่สร้างปู่บ่ได้ว่าแต่ว่าอย่าขาดสัมพันธ์ไมตรีเพราะว่าเฮาเป็นวัดว่าอารามกำลังจะสร้างนะครับวัดดอนป่ากล้วยของเฮาลูกหลานเนาะ
ครับ ครับ
เอาเท่านี้ล่ะเว้าบ่เก่งคือหมู่ดอก
เออเอา
เนาะ เจริญเจริญเอาเจริญเจ
ยก ส
ครับสาธุป
ริญ
าธุ
ู